สวัสดีครับแฟนๆ Suphanburi FC ทุกคน วันนี้ SuphanFC TV จะพาไปดูเวลาว่างของเหล่านักเตะ Suphanburi FC ว่าเขาทำอะไรกัน จะไปกินไปเที่ยวที่ไหน เราก็จะตามมาให้แฟนๆ ได้ชมกันนะครับ
Audio Jungle.
หลังจากสืบข้อมูลนักเตะเรามานาน ก็ได้ยินมาว่ามีนักเตะของเราหลายคนชอบมากินกาแฟที่นี่ครับ คาเฟ่อเมซอนปตทหลักเมืองมั่นคง ฝั่งบิ๊กซีนั่นเองครับ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เจอใครกันนะ เดี๋ยวนะครับ เอ๊ะ คนนั้นคุ้นๆนะ ปั่นจักรยานมาแต่ไกลเลย อ๋อ ปัดสมัครราชนั่นเอง แบบนี้ต้องลากเข้ามาคุยกันหน่อยละ
Audio Jungle. Audio Jungle.
ปัดวันนี้มาทำอะไรที่นี่ครับ
อ่าวันนี้มากินกาแฟครับ พอดีชอบมาทานกาแฟที่นี่แล้วก็ก่อนจะไปซ้อมบอล
เอ๊ะ แล้วทำไมถึงเลือกที่จะปั่นจักรยานมาล่ะครับ
เป็นความรู้สึกว่าปั่นแล้วมีความสุขและทำให้เราได้สุขภาพก็เหมือนกับว่าเราได้รีแลกซ์ด้วยอะไรด้วยก็ ก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขในการปั่นครับก็เลยเลือกที่จะใช้จักรยาน ในการเดินทางแต่ถ้าไกลๆก็ขับรถเพราะว่าไม่ไหวเหนื่อย
แล้วแบบเนี้ยปั่นบ่อยแค่ไหนเนี่ย
ก็ช่วงนี้ก็ปั่นปั่นช่วงนี้ก็ปั่นบ่อยเหมือนกันนะเพราะว่าก็ ก็อยากปั่นเพราะว่าที่นี่ก็บรรยากาศในการปั่นดีไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางหรือ เอ่อพวกสภาวะแวดล้อมพวกอากาศพวกอะไรที่นี่ดีครับก็เลยมีความรู้สึกว่าน่าปั่นทำให้เราได้ได้ feeling ที่ดีๆครับผม
อยากรู้จังเลยว่าหลงไหลในเสน่ห์ของมันยังไงเนี่ย
อ่าก็ก็อย่างแรกเลยก็คือปั่นเพื่อสุขภาพแล้วก็ แล้วก็ปั่นก็ ก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีอิสระในการเดินทางแล้วก็ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญครับผมก็เลย เลยเลยชอบที่จะปั่นครับผม
แล้วปั่นจักรยานกับซ้อมฟุตบอลเนี่ย อันไหนเหนื่อยกว่ากัน
ก็ถ้าถามว่าไหนเหนื่อยกว่าผมตอบไปเลยว่า เหมือนใช้ อ่าใช้ความใช้กล้ามเนื้อคนละอย่างว่าปั่นจักรยานนี่จะค่อนข้างที่จะได้ความทนทาน อ่าแต่แต่ฟุตบอลก็เหนื่อยในในการจุดระเบิดแต่ก็ก็คือก็ผมว่าก็เหนื่อยทั้งสองอย่างนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งสองอย่างแน่นอน
ไหนลองบอกข้อดีของการปั่นจักรยานให้ฟังหน่อยซิ
ตอนที่ผมยังไม่ปั่นจักรยานก็อาจจะคิดเองนะแต่ถามผมว่าผมมีความรู้สึกว่าปั่นจักรยานแล้วทำให้ผมแข็งแรงขึ้นไม่ว่าจะเป็นพวกกล้ามเนื้อหรือระบบหายใจแล้วก็ ระบบพวกเหมือนเหมือนร่างกายของเรามันมัน recovery ของมันเองอะไรเงี้ยในการปั่นจักรยานเนี่ยครับ
Audio Jungle.
Audio Jungle.
ปัดนี่ฟิตจริงๆเลยนะครับ ปั่นตั้งแต่ที่พักมากินกาแฟ เดี๋ยวก็จะปั่นไปสนามซ้อมอีก ว่าแต่ไม่รู้จะปั่นจริงหรือเปล่านะเนี่ย หรือว่าจะแอบเอาจักรยานขึ้นรถไปก่อน แบบนี้ต้องตามไปดูสักหน่อย ตามไปดูปัดกันครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
โอ้ ได้เหงื่ออยู่พอสมควร ตอนนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนครับปกติอากาศจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่วันนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อสุขภาพก็ต้องยอม
Audio Jungle.
เป็นยังไงกันบ้างครับ เวลาว่างของปัดสมัครราชกองหลังตัวเก่งของเรา ถือว่าน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างกันนะครับ แต่คราวหน้า SuphanFC ที วี จะตามติดวันว่างของนักเตะคนไหน ต้องคอยติดตามกันให้ดีนะครับ
ขออนุญาตไปซ้อมบอลก่อนครับ
Audio Jungle.